ฟังนะ มีประกายไฟที่หลอดไฟในห้องเก็บของโทรหาช่างไฟเก่งๆให้ไปตรวจสายไฟทั้งหมดในวันนี้ด้วยเข้าใจไหมล่ะ
หัวหน้าหมู่บ้านครับเดี๋ยวผมไปส่งคุณก่อนหลังจากนั้นผมจะไปหาช่างไฟครับ
ดีมาก
ยูฮีมานัทอย่าวิ่งแบบนั้นสิเดี๋ยวจะหกล้มนะนี่อย่าวิ่งจ้าเดินช้าๆก็ได้
เป็นไงบ้างยายบ้อง
ฉันสบายดีค่ะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ทำไม คุณดูมีความสุขจังอะ หน้าตาดูแจ่มใสมากอะทำไมคะ
เธอก็ดูแจ่มใสเหมือนกัน เป็นเพราะอะไร บอกฉันหน่อยสิ ฉันขอพูดก่อนนะ เหตุผลของความสุขของเราก็เหมือนกัน พรจากพระเป็นเจ้ามาแบบช้าๆแต่มาแน่นอน
หมายความว่า
หมายความว่าพระองค์แสดงปาฏิหาริย์ ตอนนี้เธอยังไม่ได้แต่งงาน และยังไม่ไปไหน
หัวหน้าหมู่บ้านคะ คุณพูดถูกแล้วค่ะ เราทั้งคู่ มีความสุขกับเรื่องนี้ แต่ว่าคุณคงจะลืมไปแล้วว่า คำสัญญาที่เราให้กันไว้ จะไม่เป็นจริง ถึงแม้ว่าฉันจะไม่ได้มั่นกับใคร แต่ว่าฉัน กำลังจะหย่ากับคุณ หัวหน้าหมู่บ้านคะเหลือเวลาอีกไม่กี่วันแล้วฉันจะต้องออกจากบ้านหลังนี้แล้วก็ไปจากคุณ ความสุขสั้นๆของเรา ตอนนี้มันคืออะไรอะ หัวหน้าหมู่บ้านคะ ฉันขอร้องช่วยลืมฉันเถอะนะคะ ได้โปรดหยุดคิดถึงฉันสักทีเถอะนะคะ คุณแค่คิดถึงคุณศักดิ์ชีแล้วก็ลูกๆทำให้พวกเขามีความสุข ใช้เวลาที่มีอยู่ยังมีความสุขกับพวกเขาเถอะนะคะ ได้โปรดนะคะพวกเขาคือโลกของคุณไม่ใช่ฉันถ้าหากว่าอยากจะให้อะไรฉันจริงๆก็ได้โปรดลืมฉันซะนะคะได้โปรดยกโทษให้ฉันนะคะหัวหน้าหมู่บ้านมันจะดีกับฉันมากที่สุด
นี่เธอขอให้ฉัน ลืมเธอไปอย่างนั้นเหรอ จะให้ฉันลืมเธอไปง่ายๆได้ยังไงยายบ้อง หากว่าเธอต้องการแบบนั้น ฉันจะพยายามทำให้เธอ ไม่ว่ามันจะยากเย็นแค่ไหน หากว่าเธอต้องการ ฉันทำให้เธอได้ทุกอย่าง
ปริยุเหรอ ปริยุ เป็นยังไงบ้างอะมีเวลาโทรหาพี่สาวแล้วใช่ไหมะ
พอดีว่าฉันมาที่โกอาแล้วค่ะพี่
ว่าไงนะ
ค่ะพี่ ฉันเพิ่งลงจากรถ และฉันจะไปหาพี่ที่บ้านนะ
เธออยู่โกอาเหรอปริยุแล้วพ่อกับแม่มากับเธอด้วยหรือเปล่านะแล้วน้องชายล่ะมาด้วยหรือเปล่าหรือว่าเธอมาคนเดียว
ไม่ค่ะพี่ แม่พ่อและกัดดูไม่ได้มา แต่ฉันไม่ได้มาคนเดียวนะ
หมายความว่ายังไงอะ
มีคนอื่นมาด้วยค่ะ
ใครมาด้วยเหรอ
นั่นเป็นเซอร์ไพรส์ค่ะพี่ เดี๋ยวฉันบอกตอนเจอกัน
ได้สิพี่จะรอนะรีบมาเลยตกลงไหม
ได้ค่ะพี่
ปริยุน้องสาวของฉันนะคะน้องสาวคนที่ฉันเล่าให้ฟังมาที่โกอาเธอจะมาหาฉันที่นี่นะคะ
นั่นเป็นข่าวดีมาก ดีแล้วล่ะ ที่เธอมีญาติมาเยี่ยมที่นี่บ้างอะนะ ภาวี ฉันอยากคุยอะไรกับเธอหน่อยนะ
ค่ะเรื่องอะไรเหรอคะ
ฉันอยากขอโทษเธอภาวี ฉันเสียใจจริงๆนะ กับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ วิเรนราลงโทษอัญชลีเพราะการกระทำของอัญชลี แต่ฉันเอง ก็ต้องรับผิดชอบต่อสิ่งที่เกิดขึ้นเหมือนกัน ฉันน่าจะถามให้ดีเกี่ยวกับผู้ชายคนนั้น ก่อนที่จะให้เขามั่นกับเธอ วิเรนราก็คิดเหมือนกัน และฉันรู้ว่ามันเป็นความผิดพลาดของฉันเอง ยกโทษให้ฉันด้วยนะ
ได้โปรดนะคะอย่าขอโทษฉันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นไม่ใช่ความผิดของคุณค่ะคุณแค่อยากให้ฉันมีครอบครัวที่ดี
ฉันพยายามหาคนที่คู่ควรและเหมาะสมให้กับเธอภาวี และจนกว่าเราจะเจอคู่ที่ดีและเหมาะสมกับเธอ ฉันขอถามอะไรเธอหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ
เธอไม่เคยชอบใครบ้างเลยเหรอ ฉันหมายความว่าเธอเคยชอบใครในหมู่บ้านของเธอบ้าง ก่อนที่เธอจะมาแต่งงานกับวิเรนราเนี่ย
เรามาขอภาวีลูกสาวคุณให้แต่งงานกับวิภูลูกชายเราค่ะ วิภูลวิภูลนี่นายจะไปไหนอะวิภูล รอก่อนวิภูล ไม่มีค่ะคุณศักดิ์ชี ไม่มีใครเลยค่ะ อย่าลำบากใจเพราะเรื่องของฉันเลยนะคะฉันมีความสุขในแบบที่ฉันเป็นอยู่แล้วค่ะ ปริยุน่าจะมาถึงเร็วๆนี้ค่ะเธอเดินทางมาไกลฉันจะไปทำอาหารให้เธอนะคะฉันขอตัวก่อนค่ะ
พระเป็นเจ้า เหลือเวลาอีกแค่2 อาทิตย์ที่ภาวีกับหัวหน้าหมู่บ้านจะหย่ากัน ท่านเคยจับคู่ให้สำหรับทุกคน ต้องมีใครสักคนสำหรับภาวี ได้โปรดเถอะพระเป็นเจ้า ได้โปรดพาผู้ชายดีๆสักคนมาหาเรา ทำอาหารอะไรอยู่ฮะ
อ๋อคุณแม่คะหนูทำขนมอยู่นะคะแต่ว่าเนยหมดพอดีเลยอะ
ทำไมไม่ไปดูที่ห้องเก็บของมีเนยเยอะแยะไปเอามาสิ
อ๋อได้ค่ะเดี๋ยวหนูไปเอาเนยนะคะ
ทำอาหารเยอะแยะฉลองอะไรกันเนี่ย อ้าวปริยุมาแล้วเหรอเข้ามาสิ ไม่ได้เจอเธอนานมากแล้วหวังว่าจะไม่มีปัญหาในการมาที่นี่นะ
ฉันบอกพี่ว่าฉันกำลังจะมานะคะพี่อยู่ไหนคะฉันไม่เห็นพี่เลยนะคะ
ภาวีไม่ได้บอกฉันตอนนี้ในครัวเนยหมดเธอก็เลยไปที่ห้องเก็บของเดี๋ยวก็คงจะกลับมานะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าไม่ไปล้างหน้าล้างตาก่อนเดี๋ยวภาวีก็มาแล้วไปเถอะ
ที่จริงฉันพาเพื่อนมาด้วยเขาอยากเจอพี่สาวนะคะฉันก็เลยพาเขามาด้วย
เพื่อนภาวีเหรอเป็นข่าวดีมากนะแต่เธอไปพักผ่อนก่อนดีกว่าเดี๋ยวค่อยมาเจอภาวีว่าแต่เพื่อนเธออยู่ไหนล่ะจ๊ะ
เขากำลังจ่ายเงินให้แท็กซี่อยู่นะคะฉันจะพาเขาเข้ามานะคะ
คุณแม่ มีใครอยู่ไหมคะใครก็ได้ช่วยทีมีใครอยู่ไหม ใครก็ได้ช่วยด้วย คุณแม่คะคุณศักดิ์ชีจูฮีมานัท
โอ้ยพี่ดูสิมีไฟไหม้ที่ห้องเก็บของด้วยน่ากลัว
มีใครอยู่ไหม ช่วยด้วย
คุณแม่คุณย่าอยู่ไหนคะอยู่ที่ไหนคุณแม่คุณย่า คุณย่า
มีอะไร
คุณย่าคะมีไฟไหม้ที่ห้องเก็บของค่ะ
ภาวีอยู่ในห้องเก็บของนี่ จะเป็นยังไงบ้าง ไปดูกันเลย
ช่วยด้วยมีใครอยู่ไหมช่วยด้วยไฟไหม้ช่วยด้วยช่วยฉันด้วย
ภาวี
เธอถอยไปก่อน คนสวนอยู่ไหน คนสวนอยู่ไหน
ราส่งเขาไปทำธุระข้างนอกนะสิ
แล้วเราจะทำยังไงกันดีคะคนขับรถอยู่ไหน
คือว่าเขาไปกับพี่วิเรนรานะ
เราจะทำยังไงดีเราจะช่วยภาวีได้ยังไง
ช่วยด้วยมีใครอยู่ไหม
โอ้ไม่ได้นะสักทีเธออาจเจ็บตัวก็ได้ไม่อย่าเข้าไปในนั้นนะ
โอ้ยภาวี
อ้าวแล้วจะไปไหนน่ะ
ช่วยด้วย
พระเป็นเจ้า ก๊อกน้ำเปิดไม่ได้อะ
ใครก็ได้ช่วยคุณช้างของเราด้วยใครก็ได้
พี่ภาวี พี่ภาวี
เขาเป็นใครน่ะวิภูลระวังด้วยนะวิภูล
ภาวี ภาวี
ให้ฉันช่วยไหมคะได้ก๊อกน้ำเปิดไม่ออกเลย
ภาวี
ภาวี เรากำลังหาทางช่วยอยู่นะ
ภาวี ภาวี
คนที่ช่วยภาวีออกมาเป็นใครกันน่ะ คุณผู้หญิงคะเขาเป็นเพื่อนฉันเองค่ะ คนที่ฉันเคยบอกคุณเขาชื่อวิภูลค่ะ ขอบคุณพระเป็นเจ้าที่เขาเสี่ยงชีวิตตัวเองเพื่อช่วยภาวีออกมาได้
ภาวีกำลังจะถูกขาย รีบไปช่วยภาวีเร็ว
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับพี่ได้หรอก ถ้าหากวิภูลเขาอยู่ด้วยนะเขาเสี่ยงชีวิตเพื่อช่วยพี่มาตลอดเลย เขารักพี่สาวของฉันมาก ก่อนที่คุณจะไปเจอเธอฉันอยากจะบอกข่าวดีกับคุณก่อนค่ะ
บอกมาสิว่าเรื่องอะไร
มีผู้ชายคนหนึ่งเสี่ยงชีวิตเพื่อช่วยภาวีไว้ค่ะ ฉันคิดว่าผู้ชายคนนั้นเป็นคนดีและกล้าหาญเหมือนกับคุณมากและฉันรู้สึกว่าภาวีหาผู้ชายที่ดีและปกป้องเธอได้เหมือนเขาไม่ได้อีกแล้ว พวกเขาเป็นคู่ที่สมบูรณ์แบบมากจริงๆค่ะ เราควรให้ภาวีแต่งงานกับผู้ชายคนนั้นนะคะ